สวัสดีครับน้าขวัญ New Vios ครับนะครับ มีหลายคนถามว่าจอ ไพโอเนียร์ หก นิ้วกับ เจ็ด นิ้วมันต่างกันยังไงนะฮะ วันนี้ก็เลยโชว์ป๋าซื้อมาให้ดู สอง ตัวเลย รุ่น หนึ่งห้าศูนย์ ดี วี ดี นะครับ กับ สี่ห้าห้าศูนย์ ดี วี ดี ไอตัวจอ หก นิ้วจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ฮะมือไม่นิ่งเลย ตัวนี้จะเป็นจอ หก นิ้ว จอมันจะเล็กกว่านะฮะ การวัดขนาดจอก็คือวัดเส้นทะแยงมุมจากมุมนี้ ลงมามุมนี้นะฮะ อันนี้มันจะเป็น หกจุดหนึ่ง นิ้ว วัดจากตรงนี้มาตรงนี้ มีคนถามว่า วัดจากตรงนี้ไปตรงนี้ได้ไหม เพื่อ ถามเพื่อ ครับ จากตรงไหนก็ได้นะฮะ เส้นทะแยงมุมนะครับ มันจะเป็น หก นิ้ว จอ หก นิ้วมันจะใส่แผ่นด้านบน ก็คือมีช่องใส่แผ่นตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีปุ่มกดตรงนี้นะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นจอ เจ็ด นิ้ว จอ เจ็ด นิ้วก็คือจะเป็นจอเต็มๆเลย จะเป็นจอเต็มๆเลยนะฮะ มีปุ่มกดอยู่ด้านล่าง ก็วัดขนาดเหมือนกัน เส้นทะแยงมุมเหมือนกัน ตรงไหนก็ได้นะฮะ ให้มันทะแยงไว้นะครับ การใส่แผ่นก็คือจะกดปุ่ม แล้วหน้าจอเขาจะสไลด์ลงมา ก็จะมีที่ใส่แผ่นอยู่ด้านในนะฮะ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นช่องต่อนะครับ จะมีสาม line out ก็คือสามารถต่อช่องหน้าหลังแล้วก็ซับได้ครับผม ตัวนี้ก็คือ ถ้าใช้ตัวนี้ไม่ต้องมี preamp ก็ต่อ power สองตัวได้นะฮะ แล้วก็จะมีต่างๆนานา ก็มีพวกต่อกล้องมองหลัง ต่อ control พวงมาลัย ต่ออะไรพวกนี้นะฮะ ใช้ได้ปกติ ส่วนรุ่นเล็กที่เป็น หนึ่งห้าห้าศูนย์ ด้านหลังก็จะเหมือนกัน เหมือนกันเลยนะฮะ สองรุ่นนี้คือจะต่างกันแค่ขนาดจอ ส่วนอันไหนดีกว่ากัน มีคนถามว่าอันไหนดีกว่ากัน ก็คือฟังก์ชันทุกอย่างมันเหมือนกันหมดนะฮะ มันต่างกันแค่ขนาดจอแล้วก็ลักษณะการใช้งาน ก็คือถ้าคุณไม่อยากสไลด์จอ คุณก็เลือกจอ หก นิ้ว ซึ่งมันจะใส่แผ่นด้านบน ปัญหาที่สายแพรของคุณจะขาด สายแพรก็คือสายไอ้ที่อยู่ระหว่างหน้าจอนะฮะ มันเป็นไปได้ที่ตัวจอสไลด์สายแพรจะขาด แต่ก็ใช้เวลานานฮะ ประมาณ ห้า ปี สิบ ปีขึ้นอ่ะ กว่าสายแพรมันจะขาดนะครับ ก็ตัวนี้มันจะถ้าถ้ารายละเอียดในการใช้งานมันก็จะอดทนกว่า อดทนกว่าสไลด์จอ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครเขาใช้แผ่นแล้วนะฮะ ก็คือเขาจะเสียบ ยู เอส บี ยู เอส บี ก็คือเสียบจากมีสายต่อจากมาหลังมาจากหลังเครื่องเหมือนกัน ส่วนตัวนี้มันก็จะดูหรูกว่า เพราะมันมีปุ่มไม่มีปุ่มด้านข้างนะฮะ พอไม่มีปุ่มด้านข้างนี่ดูหรูขึ้นมาทันทีเลย ก็แล้วแต่ใครชอบนะฮะ ตัวซ้ายมือ หก นิ้ว ราคาจะอยู่ตอนนี้นะ ราคาณวันนี้นะฮะ อยู่ หกพันแปดร้อย บาท ครับผม ส่วนตัว เจ็ด นิ้ว ตัวนี้ราคาตอนนี้อยู่ แปดพันสามร้อย บาทนะครับ สองตัวนี้ใครชอบใจตัวไหนก็เลือกเอานะครับ หก นิ้วกับ เจ็ด นิ้วแตกต่างกันยังไง อ่าฮะมีอะไรโทรมาถามนะครับน้าขวัญนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ ไม่ใช่ละจำเบอร์ไม่ได้ เดี๋ยวไว้ดูในเว็บแล้วกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ